ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในเรื่อง Samurai Jack นั้นเป็นอะไรที่มีแต่เรื่องอัศจรรย์และมีสิ่งมีชีวิตที่อัศจรรย์มากครับแต่ว่าก็มีบางอย่างครับที่เราเนี่ยจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ครับซึ่งเราเนี่ยก็เรียกพวกเขาเหล่านี้ว่าเหล่า deities หรือเหล่าทวยเทพครับ เหล่าเทพเจ้าในความหมายของแต่ละคนก็ไม่มีอะไรที่มีความหมายที่ตายตัวครับมันก็อยู่ที่ว่าผู้คนเราเนี่ยจะให้ความหมายมันว่าอย่างไรแล้วก็ไม่ได้มีความหมายที่ชัดเจนอีกแน่ชัดครับซึ่งภายในเรื่อง Samurai Jack นะครับก็มีสิ่งเหล่านี้กันอยู่หลายองค์กันเลยทีเดียวครับซึ่งเราก็จะมาพูดกันในวันนี้ครับ รามาหรือพระรามครับหรือที่รู้จักกันในชื่อรามจันทาเป็นเทพองค์สำคัญของศาสนาฮินดูครับเขาเป็นอวตารที่7ของพระวิษณุซึ่งเป็นหนึ่งในอวตารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดครับพร้อมกับพระกฤษณะครับพระองค์เนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้ที่สูงสุดครับ พลังและอุปกรณ์ของเขาครับก็คือเขาเนี่ยใช้ธนูแล้วก็ลูกศรในการต่อสู้ครับซึ่งเขาได้โชว์ความสามารถนี้ในการต่อสู้กับมวลดำซึ่งพระรามเนี่ยก็ใช้ธนูที่มีชื่อว่าสลังกาครับและก็ลูกธนูที่เปล่งประกายด้วยพลังแสงอันศักดิ์สิทธิ์ครับพระรามเนี่ยมีแขน6แขนนะครับเขาเนี่ยจึงสามารถยิงธนูได้ครั้งละ3ลูกเลยครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะยิงธนูได้เขาก็ต้องมีความสามารถนะครับก็คือความเร็วแล้วก็ความแม่นยำครับความเร็วของพระรามเนี่ยในการบรรจุและยิงกระสุนนั้นรวดเร็วมากครับซึ่งมันเร็วพอที่ทำให้เขาเนี่ยยิงออกมาได้หลายนัดเพียงเวลาไม่กี่วินาทีครับซึ่งกล่าวได้ว่าครับความแม่นยำของเขาเนี่ยพอๆกับที่เขาเนี่ยไม่เคยพลาดสักนัดเลยนะครับในการต่อสู้ครับลานะครับเป็นหนึ่งในเทพที่โดดเด่นที่สุดในเทพนิยายอียิปต์แล้วครับและเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามวันเวลาของดวงอาทิตย์ครับผมร่างของเขาเป็นผู้ชายครับแต่มีหัวเป็นเหยี่ยวแล้วก็มีการสวมแผ่นบังแดดมีผู้พบเห็นเขานะครับขี่จระเข้ซึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานอียิปต์โบราณครับรามีโทนสีเป็นทองนะครับเป็นส่วนใหญ่มีคดก็คือเฮกาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์อียิปต์โบราณครับผมพลังและอุปกรณ์ของเขาครับโค้งเฮกาเป็นการถ่ายทอดพลังของเขาในรูปแบบของการเหมือนที่ปล่อยพลังออกมาครับ โอดิน เป็นเทพเจ้าในตำนานนอร์สโอดินหรือโวเดนปรากฏตัวในเรื่องเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามภูมิปัญญาและการต่อสู้ชาวนอร์สผู้ทรงพลังเขาเป็นผู้นำของเทพเจ้านอร์สที่รู้จักกันในชื่อเอเซอร์และเป็นผู้ปกครองของทั้งแอสการ์ดและวาฮาร่าครับรูปร่างหน้าตาของโอดินนั้นครับคล้ายคลึงกับชาวไวกิ้งเขามีหนวดเคราสีบรอนซ์ครับเบ้าตาขวาที่ว่างเปล่าและแต่งกายด้วยเสื้อคลุมสีขาวและสีทองพร้อมด้วยหมวกกันมีปีกขนาดใหญ่ครับเขามีความเมตตากรุณาและสติปัญญาตลอดจนความเคารพและความยำเกรงต่อพลังที่เขาใช้ครับในฐานะผู้ปกครองเทพเจ้านอร์สครับบุคคลทั้งหมดเขาก็ได้ปล่อยเหมือนพลังประกายแสงด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ดูที่เงียบสงบนะครับโอดินเนี่ยมีม้า ซึ่งเป็นม้า8ขาของเขาโอดินมีโทนเป็นสีน้ำเงินซะเป็นส่วนใหญ่ครับผม
Yeah.
อาวุธประจำกายของเขานะครับก็คือโอดินเนี่ยเขาจะถือหอกอันทรงพลังที่เรียกว่ากรุงเนียครับผมซึ่งอาวุธนี้สามารถใช้ยิงระเบิดที่มีลักษณะคล้ายดาวตกสีน้ำเงินครับซึ่งหอกนี้เนี่ยสามารถทำลายได้ทุกอย่างและรวมแม้ถึงสิ่งชั่วร้ายด้วยครับ Minion of Set เป็นปีศาจที่มีลักษณะเหมือนสุนัข3ตัวที่มีผิวสีดำหัวสีทองและดวงตาสีฟ้าที่เปล่งประกายครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับสิ่งมีชีวิตที่มีต้นกำเนิดจากพระเจ้าอีกหลายตัวแม้ว่าจะปรากฏตัวเพียงแค่ตอนเดียวครับแต่ว่าเหล่ามินเนี่ยนเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงพลังที่แข็งแกร่งและเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมที่ทรงพลังสุดกลุ่มหนึ่งที่สามารถต่อสู้กับ Samurai jack ได้อย่างสูสีเลยครับอาวุธของเขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายอาวุธแบบดั้งเดิมจากอียิปต์โบราณครับเล่มหนึ่งเนี่ยมีดาบโค้งคล้ายเคียวแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยเหมือนขวานของอียิปต์ครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งไม่ใช่สิเรียกว่าเป็นกระบองหรือว่าไม้เท้าสั้น2เล่มละกันครับซึ่งก็เป็นอาวุธที่ใช้ต่อกรกับ Samurai jack ได้อย่างสูสีครับ พลังและความสามารถครับพลังแรกที่เราจะได้เห็นกันเลยก็คือพลังการรักษาที่น่าทึ่งครับซึ่งพลังนี้ก็ไม่สามารถทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวดได้เลยครับจากการที่ Samurai jack เนี่ยพยายามโจมตีนะครับก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายหรือความเจ็บปวดให้กับเหล่า Minion of Set ได้เลยครับ ต่อมาเป็นพลังการต่อสู้ได้อย่างไม่มีขีดจำกัดครับโดยตัวพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการอาหารหรือน้ำหรือการพักผ่อนจึงทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นหรือว่าขีดจำกัดในการต่อสู้ครับ
Emotional damage.
ต่อไปเป็นประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมมากครับเป็นประสาทสัมผัสในการได้ยินแล้วก็กลิ่นของเขาถือว่าเป็นอันตรายอย่างมากครับต่อไปเป็นความแข็งแกร่งความเร็วและความคล่องตัวครับซึ่งความสามารถที่พวกเขาใช้เนี่ยเป็นเหมือนความสามารถที่เหนือมนุษย์อย่างมากครับพวกเขาเนี่ยสามารถตัดเสาหินได้เป็นออกเป็นชิ้นๆเลยครับและพังกำแพงวิหารได้เพียงแค่กระแทกเข้ากับเสาเหล่านั้นครับพลังหมัดของเขาแข็งแกร่งพอที่จะต่อยแจ็คให้ลอยกระเด็นไปในอากาศได้เลยครับและพวกเขาสามารถวิ่งบนกำแพงหรือแม้แต่กลับหัวบนเพดานได้ครับสามารถพลิกตัวได้ขณะอยู่กลางอากาศและกระโดดได้ในระยะไกลอีกด้วยครับ มีทักษะในการใช้อาวุธเฉพาะตัวอย่างมีประสิทธิภาพครับดูจากการต่อสู้กับแจ็คในระหว่างตอนได้เลยครับ The Omen วิญญาณลึกลับแห่งความตาย ที่คอยหลอกหลอนแจ็คอยู่บ่อยครั้งครับเขามีลักษณะคล้ายกับภาพเงาสีดำน่ากลัวของซามูไรในชุดเกราะที่มีดวงตาเป็นประกายเขาขี่ม้าซึ่งบรรยากาศรอบตัวของเขาเต็มไปด้วยหมอกสีเขียวที่เป็นลางไม่ดีครับซึ่งเมื่อเขาเปิดเผยตัวเองดูเหมือนว่าเราจะไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาครับซึ่งเขาเนี่ยมีบ่วงรอบคอเขายังมีเสียงที่ลึกและมืดมนครับ
Great warriors of past, I welcome you.
ต่อมามีการเปิดเผยในภายหลังว่าสาเหตุที่เขาหลอกหลอนแจ็คเป็นเพียงเพราะเขาละเลยจุดประสงค์ของตัวเองในฐานะซามูไรครับพลังและความสามารถนะครับก็คือการลอยตัวครับ The Omen สามารถลอยตัวเองขึ้นจากพื้นได้ครับเขาทำสิ่งนี้เป็นหลักเมื่อเขาไม่ได้ต้องขี่ม้าครับต่อไปเป็นความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นครับเขามีความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพมากครับซึ่งเขาแข็งแกร่งพอที่ทำลายโครงสร้างหินด้วยการเหวี่ยงดาบเพียงครั้งเดียวเลยครับต่อมาเป็นความสามารถนักดาบนะครับซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยอยู่ในระดับปรมาจารย์เลยครับเนื่องจากเขาเป็นวิญญาณของเหล่าอุปถัมภ์ของซามูไรครับเขาจึงมีทักษะที่เก่งกาจเป็นที่สุดครับ
Death follows in your wake.
โครนัสผู้ปกครองแห่งไททันและเป็นเจ้าแห่งกาลเวลาของมนุษย์ โคนัสมีผิวสีฟ้าสดใสมีเขาและหนวดสีขาว ดวงตาสีดำพร้อมกับไอริสสีแดงหมวกสีทอง และมักมีสีหน้าเศร้าโศกอยู่ตลอดเวลาครับ ความสามารถและการใช้พลังของเขาครับ ก็คือเขาสามารถบิดเบี้ยวความเป็นจริงได้เลยครับ โคนัสเนี่ยสามารถโค้งงอกาลเวลา แล้วก็พื้นที่ที่ตัวเองต้องการครับ ซึ่งพลังนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถแทบที่จะควบคุมทุกอย่างได้เลยครับ Goddess of Water เทพธิดาแห่งน้ำครับ เป็นเทพีแห่ง น้ำ
But then this no good goody two shoes.
ที่ปรากฏเป็นวิญญาณที่โปร่งใสแล้วก็ดวงตาสีฟ้าที่เปล่งประกายครับ พลังและความสามารถของเขาก็คือพลังน้ำนะครับ ในการที่เขาเนี่ยเป็นเทพีแห่งน้ำนะครับ เธอมีความสามารถในการสร้างรูปร่าง หรือว่าควบคุมน้ำได้ครับ มีความสามารถในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีพลังธาตุดังที่ได้เห็นจากการที่เธอเนี่ยสร้างธาตุทั้ง3ธาตุทั้ง3นี้ก็คือธาตุดินครับธาตุนี้สามารถควบคุมดินรอบตัวเธอเพื่อใช้เป็นอาวุธหรือสร้างเครื่องกีดขวางเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูหลบหนีได้ครับรูปแบบการโจมตีหลักของเธอคือการเปลี่ยนมือของเธอให้เป็นค้อนแล้วก็บดขยี้ศัตรูครับ ธาตุลมธาตุนี้มีความสามารถในการควบคุมอากาศ แล้วก็สามารถทำให้เกิดพายุทอร์นาโดได้ครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์รูปแบบอื่นๆของลมครับ รูปแบบการโจมตีหลักของเธอ คือการเปลี่ยนแขนของเธอให้เป็นแส้ที่ทรงพลังครับ ต่อไปธาตุไฟ ธาตุนี้มีพลังในการควบคุม และใช้สร้างกระสุนเพื่อเผาเป็นวงกว้าง รูปแบบการโจมตีหลักของเธอ คือการใช้ดาบไฟและตัดเผาสิ่งต่างๆครับ ต่อมาเป็นพลังของเทพีน้ำครับ ก็คือ Energy Blast การปล่อยพลังไปยังพื้นที่เป้าหมายที่ต้องการครับ เป็นพลังที่รุนแรงมากๆเลยครับ บรรพบุรุษของแจ็คครับ เป็นการปรากฏตัวโดยการสร้างดาบคาตานะบนก้อนเมฆครับ ซึ่งแจ็คเนี่ยก็อธิษฐานขอให้พวกเขาเพิ่มพลังดาบของเขาเอง ซึ่งเป็นฉากที่มี Impact แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้แจ็คได้อย่างมากครับ เซตเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามความโกลาหลและพายุของอียิปต์ครับ พลังของเขาที่เห็นก็คือการสร้างลูกสมุนที่แข็งแกร่งเพื่อโจมตีอียิปต์เพื่อสร้างความวุ่นวายและการทำลายล้างครับ ในตอนเนี่ยก็มีแค่การกล่าวถึงนะครับเขาเนี่ยไม่มีการปรากฏตัวที่แน่ชัดเป็นตอนๆเลยครับ
คินชานาเต็งเน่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 ง
ซิปเป็นเทพแห่งธัญพืชและก็ความอุดมสมบูรณ์ของชาวนอร์สครับซันและก็มูนครับเป็นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่แจ็คพูดถึงภายในตอนครับ ซึ่งซันดูเหมือนเป็นเด็กหนุ่มสวมเสื้อผ้าสีส้มหัวเขาดูกลมๆมีสีเหลือง และโดยทั่วไปเขาเนี่ยจะมีผมเป็นสีแดงครับมูนดูเหมือนเด็กสาวสวมชุดสีน้ำเงินหัวของเธอยังดูกลมๆแต่ว่าหัวของเธอก็เป็นสีขาวแล้วก็ผมของเธอก็สีฟ้าอ่อนเช่นกันครับต่อมาเป็นเทพเจ้าทอเทพเจ้าสายฟ้าของชาวนอร์สครับและเป็นบุตรของโอดินทอเนี่ยก็ยังมีอาวุธประจำกายเป็นค้อนโยเนียซึ่งเป็นค้อนวิเศษครับ ต่อไปก็คือไททันนะครับ ซึ่งไททันแต่ละตัวเนี่ยมีรูปร่างเฉพาะตัวและมีพลังที่เป็นเอกลักษณ์ครับ โดยทั่วไปเนี่ยพวกเขาเนี่ยสวมเสื้อคลุมหรือไคตันซึ่งเป็นลักษณะสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเทพนิยายกรีกครับ โดยจะมีโครนอส ไทม์ เฮลิออส the Sun เนโมซินเป็น Memory แอสลาสเป็น Titan of Astronomy ครับโพรมีธีอุสเป็น Fire เทมิส Justice and Law แล้วก็เป็นซูสเป็น Lightning ครับวาคิลี่คือกลุ่มนักรบหญิงในตำนานแห่งเทพเจ้านอร์สที่นำผู้ที่พ่ายแพ้ในการต่อสู้มายังวาทาร่าครับ แฮมดาวเป็นเทพเจ้านอร์สและเป็นผู้พิทักษ์แห่งแอสการ์ดครับ ต่อไปเป็นซูสราชาแห่งเทพโอลิมเปียและกรีก ซึ่งเขาเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและสายฟ้าครับซูสปรากฏเป็นชายผิวสีน้ำเงินล่ำซำมีหนวดและเคราสีขาว และคิ้วสีน้ำเงินเข้มซูสฉายแสงสีฟ้าแห่งความศักดิ์สิทธิ์และสวมไคตันสีขาวครับ พลังของเขาก็คือสายฟ้าฟาดซูสสามารถขว้างสายฟ้าอันทรงพลังใส่ศัตรูได้ และสายฟ้านั่นเองก็เพียงพอที่จะเอาชนะโคนัสผู้มีอำนาจทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วเลยครับ
Oh my god!
นี่คือเรื่องราวของเหล่าทวยเทพจากเรื่อง Samurai Jack ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครเหล่านี้หรือว่าจะมีข้อเสนอแนะข้อมูลที่อยากเสริมแก้ไขก็ลองบอกกันหน่อยครับแล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดความสนุกต่อไป คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ